ใครที่กำลังจะไปขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก่อนเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะว่าวันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับขั้นตอนการขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ แต่ละขั้นตอนสำคัญมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับฟังข้อมูลดีๆพี่ปราง westudyinter ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง westudyinter ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการไปต่างประเทศที่ไม่มีใครเคยบอกคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปรางจะมาแชร์ขั้นตอนในการขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อเพื่อนๆอยากจะไปอเมริกาแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงก่อนนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะ ตัวพาสปอร์ตเรานะคะ ตัวพาสปอร์ตเรานะคะ เอามาเช็คเลย หรือว่าใครยังไม่เคยมีพาสปอร์ตนะคะ ขั้นตอนแรกเลยไปทำก่อนนะ หรือว่าใครที่มีพาสปอร์ตแล้วเช็คอายุก่อนนะคะว่าเฮ้ยอีก 6 เดือนเนี่ยหรืออีก 1 ปีเนี่ยมันจะหมดอายุหรือเปล่านะคะ ไปเช็คให้เรียบร้อย ถ้ามันจะหมดอายุนะแนะนำให้รีบไปทำเลย โดยเฉพาะใครที่แบบอายุแบบมินเมมาก 8-9 เดือนอะไรเงี้ย เพราะว่าวีซ่าอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคิวมันยาวมากนะ กว่าเราจะนัดได้กว่าเราจะอะไรได้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยเวลามันผ่านไปแล้ว ปรากฏว่ากว่าจะถึงวันที่สัมภาษณ์แล้วพาสปอร์ตหมดอายุอ้าวงานเข้าเลยนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ เช็คพาสปอร์ตให้ดีก่อนนะ ถ้าใกล้จะหมดอายุแล้ว แนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรจะปีขึ้นนะคะ ถ้ามันจะหมดแล้วเนี่ยให้ไปทำนะคะ ให้ไปทำก่อนนะอย่างแรก เรื่องที่2นะคะ เมื่อมีพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะ มา create DS160 นะคะ เดี๋ยวปังจะฝังลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ตัว DS160 นะคะ ก็คือ เข้าไป create ได้เลยนะคะ เขียนอะไรที่เรามีข้อมูลทั้งหมดของเรานะ ลงไปนะคะ พิมพ์ลงไป เสร็จแล้วเราจะได้เลขนะคะ AA ตึ๊ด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 เสร็จแล้วเราถึงเอามา จดไว้เพื่อที่ว่าเราจะไปทำข้อที่ 3 กันก็คือการ create อ่ะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งแล้วนะ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ใบจ่ายเงินนะคะ พอเราไป create ใบจ่ายเงินเนี่ย ใบจ่ายเงินอันนี้มันจะถามถึง DS160 ด้วยว่าคุณมีเลขหรือยังนะคะ แล้วคุณต้องใส่เลข DS160 ที่เรา create ลงไปในช่องนั้นนะคะ พอ create ปุ๊บเสร็จนะเขาจะได้เราจะได้ใบจ่ายเงินออกมาเนาะ EFT นะคะ ก็เอา EFT เนี้ยใบจ่ายเงินเนี้ยไปชำระที่แบงก์กรุงศรีนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ระบบ activate นะ ดังนั้นเนี่ยพอเราชำระแล้วเราจะได้ใบเล็กๆมานะคะ เป็นใบแบบสลิปมานะสลิปเล็กๆมา เราเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเนี่ย ระบบอ่ะจะเปิดให้เราเข้าไปนัดหมายนะคะ ซึ่งอ่ะมาถึงการนัดหมายขั้นตอนที่ 4 การนัดหมายนะ การนัดหมายเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วพอเราเข้าไปปุ๊บหลังจากวันที่เราจ่ายแล้วนะ เข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าได้ถึง 3 รอบต่อวันนะคะ 3 รอบต่อวัน ถ้าเข้ามากกว่า 3 รอบก็คือโดนล็อกเลยนะคะ ระบบล็อกเลยของวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้า 3 รอบนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเช็คดูได้ว่าเฮ้ยคิวมันไปถึงวันที่เท่าไหร่แล้วกี่โมงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยถ้าเรา plan ชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยโอเค เดี๋ยวเราจะไปประมาณวันที่เท่านี้นะอะไรเงี้ยนั้นคิวก็ว่างอยู่มันโอเคอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดจองได้เลยนะคะ โดยการกดจองนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ 3 ครั้งนะคะ ต่อบิลหนึ่งก็คือคุณจ่าย 5,000 กว่าบาทเนี่ยค่า ธรรมเนียมวีซ่าในการสัมภาษณ์เนี่ยคุณสามารถนัดได้ 3 ครั้งนะคะ สมมติว่าครั้งแรกใช่ปะโอ๊ยไม่พอใจอะมันช้าเกินไปอ่ะเข้าไปดูระบบอีก 2-3 วันต่อมาปรากฏว่าเฮ้ยมันมีระบบเปิดนะคะ ก็คือวันเปิดเพิ่มมากขึ้นอ่ะเราจะนัดก็ได้วันที่ 2อ้าวปรากฏตายแล้วเราเนี่ยไม่ว่างวันนั้นพอดีเลย เราจะทำยังไงดีเราเลื่อนได้ไหมเข้าไปเลื่อนได้นะคะ ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ หลังจากนั้นก็คือจบแล้วนะคะ ไม่สามารถเลื่อนได้ในระบบมันจะขึ้นนะว่า คุณสามารถเลื่อนได้อีกกี่ครั้ง หรือว่าเหลือกี่ครั้งหรือเหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เลื่อนได้ 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคนอ่ะต่อมาข้อที่ 5 นะคะ พอได้วันสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงกลับไป confirm DS 160 กันนะ ซึ่งถามว่าเอาทำไมถึง confirm DS 160 ที่หลังล่ะคะ ก็เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราอ่ะจะได้สัมภาษณ์วันที่เท่าไหร่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะสามารถเตรียมทริปหรือเปลี่ยนทริปกันได้นะ วันเดินทางเราได้ว่าเฮ้ยเราได้สัมภาษณ์ได้วันที่ 15 สิงหาคมสมมุตินะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินทางหลัง 15 สิงหาคมถูกไหม จากวันที่สัมภาษณ์เนี่ยนับไปเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะได้พาสปอร์ตคืน ดังนั้นเราก็ควรเดินทางประมาณสิ้นเดือนสิงหาเป็นต้นไปถูกไหมคะ ทีนี้เราถึงมา confirm DS 160 กันเมื่อเราได้วันนัดหมายแล้ว พอมา confirm DS 160 ตรวจสอบเช็คอีกรอบว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยนะคะ เรากด confirm ไปปึ้งอ่ะเราก็จะได้ใบ confirm DS 160 มา แล้วก็ใบสัมภาษณ์ชุดนัดสัมภาษณ์วีซ่ามาใช่ไหมกลายเป็น DS 160 และชุดนัดสัมภาษณ์วีซ่า เสร็จแล้วปุ๊บเราก็รวบรวมเอกสารของเราเลยเอกสารส่วนตัวเรานะใบรับรองการทำงาน statement อะไรก็ตามที่จำเป็นสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ รวบรวมไปเสร็จ แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเตรียมตัวเพื่อไปสัมภาษณ์นะคะ อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยที่ได้เอกสารมาครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย recheck อีกทีนึงนะว่าเออโอเคทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะคะ เรามีครบทุกอย่างแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรา พร้อมในการที่จะไปสัมภาษณ์วีซ่าในวันที่เรานัดไว้แล้วนะคะ แล้วก็แนะนำเลยว่าให้ไปก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมตัวนะคะของเราให้ดีด้วย แล้วก็ให้แน่ใจด้วยว่าเอกสารทุกอย่างเราครบนะคะ ก็ใครที่ว่าสนใจอยากจะไปอเมริกาหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามทาง westudyinter มาได้นะคะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะจะให้ไอเดียหรือว่าให้ประโยชน์กับคนที่อยากจะไปอเมริกานะคะ ที่ทำด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถศึกษาจากคลิปนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ